สังเกตจากอัปเดตเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนู้นนะครับ Pet Sim เนี่ยเวลาอัปเดตถ้าเกิดเป็น world ใหม่ที่เป็นเกมของเขาเองเลยนะฮะ คนจะสนใจกันน้อย เพราะว่าคนไปเล่น Pet Go กันหมด อาทิตย์นี้นะครับเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย คุณเพสตันก็เลยต้องเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับ ต้องดึงอะไรที่คนสนใจอยู่แล้วเข้ามาอัปเดตในเกมนะครับ อย่างเช่น การเข้าแถวครับ คือจริงๆมันก็ผ่านมานานแล้วนะเข้าแถวเนี่ยมาหลายอาทิตย์แล้วนะฮะ แต่คุณเพสตันก็ต้องดึงมาใช้นะครับ ไม่อย่างนั้นคนเล่นหายหมด ต่อแถวรับตัวใหญ่นะครับ stand in line ต่อแถว ตัดแถวได้ เปิดสัตว์เลี้ยง เก็บสัตว์เลี้ยง limited hitch pet มีอีเวนต์ตัดสัตว์เลี้ยงอะไรก็ว่าไปไม่ใช่ตัดสัตว์เลี้ยง ตัดแถวนะครับ มี egg room secret room อ่ะไปดูเลยดีกว่าครับ นี่คือ Pet Simulator ที่ถูกผู้เล่นจาก Pet Go แย่งไป แต่จากค่ายเดียวกัน แล้วอยู่ตรงไหน ตัดแถวตรงไหน มันน่าจะเป็นเซิร์ฟรวมใช่ไหม ต่อแถวรับตัวใหญ่ มันจะง่ายตามชื่อไหม ถ้าเกิดไปถึงที่หนึ่งแล้ว เข้าไปข้างในได้ได้รับตัวใหญ่เลยหรือเปล่า ผมว่าไม่ง่ายขนาดนั้น แต่ก็ไม่แน่นะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคนก็เล่นโอเคอยู่อ่าฮะ ผมเข้ามาตอนนี้อยู่ที่ เฮ้ย อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย6อ8 8อันนี้อะไรอ่ะ สัตว์เลี้ยงเหรอ เอาได้สัตว์เลี้ยงด้วย เฮ้ย คนต่อแถวไม่เยอะ แล้วคือยังไง อันนี้คือเบคอน บอทหรือว่าคนจริงๆ คืออ๋อ เปิดสัตว์เลี้ยงอยู่ อันนี้ตู้ฟรีคูณ50โอกาสตัวใหญ่ แล้วถ้าเกิดเขาแพ้ข้างในนี่คือตัวใหญ่เลยไหมการันตีไหม ไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นนะ เพื่อนอย่าตัดแถวสิ เฮ้ย คนมีอยู่แค่นี้เอง อะไรเนี่ย มีให้ตัดแถว <laughs> 9 Robux และแน่นอน มีบวกตรงนี้ โอ้ มันได้สัตว์เลี้ยงง่ายนะ เฮ้ยทำไมยิ่งอยู่ยิ่งถอยเนี่ย10ช่อง อยู่ที่4เอ๊ะ มีโทรด้วย <laughs> มีโทรด้วย เหมือนในเกมต่อแถวเลย ขโมยเงินได้ สลับที่ได้ ส่งไปข้างหลังได้แต่เราใกล้ถึงแล้ว อ๋อ นี่คือเข้าไปในห้องเลย เข้าไปในห้องเลย อันนี้คือ ส่งทุกคนเข้าไปในห้อง ทำไมเพื่อนแซงง่ายจังเลยเฮ้ย อะไรเนี่ย ยิ่งมายิ่งแซง เฮ้ย เข้าไปในห้องเลย โอเค เอาละเข้าไปในห้องแล้ว อันนี้คือ โอกาสตัวใหญ่คูณ500อ๋อไม่ได้ฟรีเอาแล้วเปิดยังไงอะยืนเฉยๆเหรอ อ๋อยืนเฉยๆไม่ต้องใช้เหรียญ ก็ว่าทำไมคนเล่นเยอะขึ้นกว่าอัปเดตที่แล้ว มันไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ยืนเฉยๆคือมันไม่ต้องฟาร์มเหรียญไง พอไม่ต้องฟาร์มเหรียญปุ๊บมันจะมี account ที่แบบเอาไว้ฟาร์มเยอะมาก คนก็เลยเยอะขึ้น ไม่ต้องฟาร์มเหรียญแล้วก็มายืนรอเฉยๆอยู่ได้กี่นาที5นาที5นาทีถ้าเกิดต่อเวลาได้ไหมต่อได้29 <laughs> สุดยอดเลยคุณเพชรสั้น อันนี้คือ Forever Pack อันนี้อะไรเมื่อกี้ Ultra Adoption Token Boost เอ๊ะโทเค็นเอาไว้ทำอะไร โทเค็นเอาไว้ทำอะไร เพิ่มโชคที่เป็นน้ำยาเหมือนจะใช้ไม่ได้นะฮะ มันไม่ขึ้นมาซ้ายมือ แสดงว่าคือใช้ตามที่ในอีเวนต์เลย มีแค่ไหนใช้แค่นั้น ใช่ไหม เห็นนะ น้ำยาลูกศรเมื่อกี้คืออันไหน อัปเกรด อ๋อ มีอัปเกรดด้วยเหมือนกันฮะ เรียกว่ามีหมดเลยครับ map เข้าแถวตอนนี้ทำอะไรได้ คุณเพสตันมีหมดครับ ทีมงานพร้อมอัปเดตเร็ว ฉับไว ออกมาดีด้วยนะ <laughs> เพิ่มโอกาสตัวใหญ่ 45 โอเค อันนี้ 135ได้อีกช่องหนึ่งโอเคครับ เพิ่มเวลาหน่อย 5 นาทีขี้เกียจต่อแถวแล้ว มันอยู่ได้มากกว่า 1 คน เพราะว่าเพื่อนยืนอยู่ตรงนี้ อยู่ได้มากกว่า 1 คน เนี่ยยืนกันหมดเลย อันนี้คือ AFK แน่นอนฮะ ไม่ได้เดินเลย นี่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  Ultra Adoption Token Boost คูณ 10 Adoption Token 15 นาที Adoption Token คืออะไร คือ อ๋อ คืออันนี้เป็นโทเค็นเมื่อกี้ อ๋อ คือโทเค็นอันนี้ ได้รับโทเค็นเยอะขึ้น มีเหรียญตรงนี้ด้วยฮะ อันนี้คือเหรียญอะไรอ่ะ แสดงว่าแต่ละจุดที่ผ่านมาเนี่ยคือจะมีตู้ที่เราเปิดได้ฟรีเหมือนกัน แล้วก็มีโอกาสที่จะมีตัวใหญ่ตามลำดับขึ้นมา ตอนแรกจะคูณ 2 คูณ 3 คูณ 5 คูณ 10 คูณ 50 อะไรอย่างนี้ จนมาถึงข้างในคือคูณ 500 นี่คือคูณ 500 นะฮะ คูณ 500 ใช้ boost ได้แค่ที่เป็น game pass 2 อัน อย่างอื่นมีอีกไหม boost อย่างโอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้อัปเดตครั้งที่แล้ว อันนี้มันอิง อันนี้หรือเปล่า เบนดี้หรือเปล่า <laughs> เบนดี้ก็มา โอ้เอ้ยแต่เบนดี้น่าเปิดนะ หนังสือตัวใหญ่เล่มใหม่เหรอ มีโอกาสเปิดมาเพิ่มอีกหนึ่งในการ active ได้โอกาสตัวใหญ่นะครับ เพิ่มโชค 40% หนังสือใหม่ฮะ อันนี้เดี๋ยวค่อยซื้อ อันนี้เดี๋ยวค่อยซื้อเพราะว่ามันต้องใช้กับข้างนอกใช่ไหม โอกาสบวกหนึ่งตัวใหญ่แต่ไม่ค่อยได้เล่นแล้วอะซื้อดีไหมโอ้อันเนี้ยน่าเปิด อ๋อมีในนี้ด้วย Exclusive Cartoon Egg แล้วก็มีตัวใหญ่เป็น Toy Duck แล้วก็มีเป็นโทเค็นก็มีฮะ ส่วนตัวใหญ่ตรงนี้ไททานิกเปลี่ยนใหม่ เป็นแมวคาวบอย แมวคาวบอยเป็นตัวใหญ่กับไททานิกอ่ะ Robux ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> เปิดได้ไม่เยอะจริงๆ รอบนี้ <laughs> มันไม่มีจริงๆ หมดไปกับเครื่องบินเมื่อวาน เครื่องบินกลางทะเลทรายถลุง Robux สุดๆเลย กุญแจนี่เพียบเลยนะ ไม่ได้เปิดเลย มันเปิดช้า ช้ามากขอโทเค็นก็ได้ครับ ตัวใหญ่ก็ได้ โอ้โห 400 แล้ว ตัวใหญ่ โอ้ Exclusive Egg มา ใช่ไหม น่าจะได้แค่นี้มั้ง เก็บไว้กินข้าวกินน้ำหน่อย <laughs> Exclusive Egg มา1มา2อ่าฮะ มีตัวใหญ่ไหมไม่มีอ่ะ โทเค็นมาอัปเกรดตรงนี้เลย เพิ่มโชคตัวใหญ่ ต่อไป 1,200 คือถ้าเกิด Pay to win แล้ว เติมอันนี้ได้เนี่ย ไอ้พวกนี้ก็ไม่จำเป็นแล้วนะ เพราะว่าเข้ามาอยู่ข้างในห้องแล้วก็รอเติมเวลาเท่านั้น แล้วก็รอตัวใหญ่มา อันนี้มันก็เหมือน RNG นะ มันยืนรออย่างเดียว พวกน้ำยาใช้ไม่มีผลใช่ไหม เพิ่มโชคใช้ไปก็ไม่ขึ้นตรงนี้ฮะ ไม่มีผลครับ โอเคโทเค็น 1,200 อัปเกรดไป เกือบเต็มแล้วครับใช้ 3,600 โอ้โห รอบหน้าน่าจะเต็ม ไม่มาเลยอันนี้เนี่ย 1.3% แรกๆก็มาอยู่เนี่ยมาแล้ว Toy Chest Mimic ได้มา2ตัวที่เป็น rainbow 3ตัวเป็น golden ครับ ไม่ง่ายขนาดนั้น นี่คูณ500โอกาสตัวใหญ่นะ AFK แน่นอนทุกคนตรงนี้เห็นไหมฮะ <laughs> ไม่มีใครแบบมายืนเล่นมายืนเฝ้านี่ AFK แน่นอน AFK เสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็ไปต่อแถวใหม่ใช่ไหมแล้วก็รอมาเข้าห้อง คือเราไม่ต้องทำอะไร ตั้งแต่เล่นมายังไม่มีสักตัวเลยนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งเกมนี้หมดไปหลาย Robux มากๆเยอะมากๆจนนับไม่ถ้วนนะฮะ ยังไม่ได้ไททานิกเลยครับ สักตัวหนึ่ง เกมเก่าได้มา2ตัว อัปเดตมาก็ประมาณนี้ฮะน่าจะมีแค่นี้ละมั้ง ต่อแถวรอเข้าห้องรับตัวใหญ่10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาออกมาต่อแถวมาอีกรอบหนึ่ง เอาตัวนี้ก็ฟรีนี่ เอานี่ไงเหรียญ100 กว่าล้าน เหรียญ100 กว่าล้านโอ้โหใช้ billion เลยเหรอ แซงคิวเนี่ยนะ billion ตรงนี้อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดเข้าห้องไปแล้วเหรียญก็จะหายไปเนี่ยฮะคือทุกตู้อ๋อตัวใหญ่ไม่เหมือนกันด้วยคูณ15โอกาสตัวใหญ่แต่เป็นตัวนี้อันนี้คูณแค่15อันนี้คูณ20เป็นตัวนี้เหมือนกัน ข้างในคือคูณ500เลยนะ เฮ้ยแซงยังเลยเพื่อน10ที่ไปเลย ขออีก10ที่ <laughs> เห็นแล้วมันหงุดหงิดมากโอ้โหดูแซงครับ เอาสิที่1แล้ว แซงกันง่ายเหลือเกินตู้นี้50ก็เป็นตัวนี้อยู่แสดงว่าข้างนอกนี่คือเป็นตัวนี้หมดเลยจริงๆแถวยาวไปถึงนู่นเลยนะฮะโอ้โหแป๊บเดียวครับกลับมาที่3โอ้ที่5 <laughs> อ่ะไปไป ไปเนี่ยดูแซงกันง่ายมาก อ่ะโอเคครับไม่ต่อแถวแล้วเข้าไปก็ไม่ได้ตัวใหญ่ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ